หวัดอะไรมาจากไหนบางคนอาจจะมาจากเชียงใหม่ อาจจะมาจากกระบี่ แต่ว่า วันนี้ วันนี้เราเราได้มาเจอกันแล้วเนี่ย ขอร้องแหละเป็นครอบครัวเดียวกันได้ไหม รักกันไปนานๆนะ น้องสาวก็มาแล้ว นางเอกคนแรกในชีวิตก็มาแล้ว ผมจะไม่พูดถึง คนที่ทำให้ผมมีวันนี้ได้เลยผมต้องพูดถึงหน่อย ผมผูกพันกับน้องๆมากนะครับตอนที่อยู่ในบ้านเดอะสตาร์หกไม่ว่าจะเป็นเก่ง เป็นเซน เป็นไอซ์เป็นเกต เป็นกันเป็นเกรซ ครบแล้วใช่ไหมครับ ถ้าจะมีเพลงเพลงหนึ่งที่ผมอยากจะร้องให้กับน้องๆทั้งหลายคน ผมอยากจะ ร้องเพลงนี้กับพวกเขาครับเพราะว่า ต่างคนก็ต่างมีเส้นทางของตัวเองนะครับ เออเพื่อนๆครับถ้าร้องได้ช่วยร้องด้วยนะลองฟังเพลงนี้ดูนะครับ